หมูนะคะ วันนี้ไม่ใช้หมูสับเราใช้หมูเด้งนะคะ น้ำซุปเราก็มีกระดูกหมูนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ใบเตยกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ตามด้วยเกลือนิดนะคะ นี่แหละค่ะ ข้าววันนี้เราก็หุงเองนะคะ หุงเสร็จแล้วเราก็เอาลงนะคะ แล้วก็ใช้ซุปก้อนลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ง่ายๆนะคะทุกคนอร่อยด้วยกันจ้าค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เราชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นละค่ะ นี่ก็คือ หอมผักชีขึ้นช่ายนะคะ ตามมาด้วยแอนขาดไม่ได้ค่ะ คุณกระเทียมเจียวนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยพริกไทยจ้า เพื่อจะมาหยอกใส่นะคะ เวลารับประทานนะคะปลาพริกก็ได้พริกป่นมะนาวพริกป่นน้ำส้มได้หมดนะคะ คือไม่จำกัดว่าบางคนก็เข้าไม่ใส่นะคะเขาก็กินเลยค่ะไม่ยอมใส่นะคะ เพราะว่าไม่ชอบนะคะบางคนก็ชอบเผ็ดๆก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตามรสตามใจฉันนะคะนี่แหละค่ะนี่ค่ะ หมูเด้งนะคะ วันนี้ใช้หมูเด้งนะ หมูเด้งก็จะออกเป็นสีชมพูชมพูเนาะค่ะนี่ก็คืออาหารเช้า อร่อยร้อนๆสดคล่องคอดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเรียบร้อยนะคะซีอิ๊วขาวเราก็ใส่แล้วนะค่ะแล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นสิคะถ้าเขาสุกแล้วนะคะ ว้าว เราลืมอย่างหนึ่งนะคะก็คือชิมค่ะ ชิมก่อนนะคะอร่อยค่ะ เดี๋ยวก็ขาดน้ำปลาไปนิดนึงเนาะใส่น้ำปลาไปหน่อยก็ดีนะคะป้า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 ลงไปแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าอร่อยว่าแล้วค่ะ ว่าแล้วก็คืออร่อยนะคะ ว้าวกระดูกหมูค่ะสำหรับรับประทานนะคะใครชอบแทะกระดูกมาเอาไปเลยค่ะทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคนค่ะ ว่าแล้วก็ตักขึ้นก่อนนะจ๊ะว้าวค่ะนี่นะคะ เรียบร้อยปั๊บค่ะ อย่าลืมนะคะหมูเด้งด้วยค่ะนี่ค่ะรากผักชีก็แสนที่จะทำให้รสชาติดีนะคะ เสริมด้วยนะคะค่ะ เสริมรสว่างั้นเถอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนมาอร่อยด้วยกันจ้า